เปิดประสบการณ์ลงเรือตกปลาครั้งแรกของเหมียว
อันที่จริงก็ครั้งที่สองแหละ
แต่ครั้งแรกเมาจนอ้วกไม่รอบนี้เตรียมตัวมาดีไม่เมาแล้วจ้า
รับ วันนี้โชคดีจังน้ำเรียบสงบ
เหมือนอยู่กลางทะเลสาบเลย
เหมียวลงเรือของพี่ไต่นิด
ที่บางสะพานประจวบคีรีขันธ์
อัตราค่าบริการตามนี้นะจ๊ะ
เหมียวเลือกไปแบบไปเช้าเย็นกลับ
เช้านี้อากาศสดชื่นดีคลื่นลมสงบราบเรียบ
ขอบคุณน้องๆจากช่องเฟดฟิชชวนพี่มาลงเรือด้วย
ที่ และยังไม่ทันเข้าหมายที่3
น้องเฟดก็ได้อินทรีตัวแรกแล้วจ้าเรือยังไม่ถึง1ชั่วโมงด้วยซ้ำด้วยประสบการณ์และความตาไวของมองเห็นอินทรีไล่ฝูงลูกปลาฝีมือของน้องเฟดตีใส่ฝูงทีเดียวรู้เรื่องเลย
ลง ไต และ ฝีมือสุดยอดเลยน้อง
เหมียวไม่เคยตกปลาแบบ jig มาก่อน
วันนี้ก็ได้น้องนุกกับน้องเฟดช่วยสอนให้
และนี่คือปลาตัวแรกที่เหมียว jig ได้ตื่นเต้นมาก
เฮ้ย โอ้โห เราต้องทำท่ายังไงวะ
ได้แล้วจ้าเป็นกระมงแก้มบาง
ไต่เรียกชื่อย่อว่าไอ้เปา
นี่ผลงานตัวแรกภูมิใจมากนี้โชคดีอีกแล้วไต่พาเข้าฝูงกระมงแก้มบางตกกันได้รอบลำเลยตัวเหมียวเองก็
วัน เรา
ที่ตามบัตรประชาชนมาเลย
ค่อยๆเรียนรู้วิธีการ jigging ที่ดีขึ้นก็เริ่มตกปลาขึ้นมาได้เรื่อยๆ
นี่ ว้า
นี่ไงถามหาอยู่
สี่คนเหรอ
น้องเฟดได้อินทรีอีกแล้วจ้า
แล้วพอตกช่วงบ่ายไต่ก็กลายร่างเป็นเชฟเฉยเลย
ปลากระมงแก้มบางกับปลาหางแข็งซาชิมิที่พวกเราตกได้
ฝีมือทำปลาสุดยอดเลยเชฟ
และน้องเฟดอีกแล้วปิดจ็อบอย่างสวยงามด้วยกระมงตาแดงตัวเบ้อเร่อเลย
วันนี้สนุกมากมีโอกาสจะกลับมาอีกนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย